โอ้หน้าดำคร่ำเครียดเลยครับ <laughs> เจองานปากบ่อครับ ดันไม่ทันเลยครับป๋าตุง มาแล้วครับรถดำ ทิ้งอยู่สี่คันครับ ระยะทางประมาณสองร้อยเมตร เขาเรียกงานปากบ่อหรือเปล่าสองร้อยเมตรนี่ <laughs> แต่ผมเรียกปากบ่อนะ <laughs> เพราะว่าราคาปากบ่อ นี่งานหายากครับ พอได้นิดได้หน่อยก็ทำครับ ดีกว่าจอด จอดไม่ได้สักบาทเลย <laughs> ถอยมามาอีก อีก อีกอีกถอยมาตอนนี้แหละถอยมานี่แหละ มามา โอ้ โห โอ้ย เอ้ยถอยแรงว่ะ มาดึบๆอ่ะมาเรื่อยๆอ่ะอย่าแรง ยกเลยยกเลย รีบยกรีบยก นี่ครับข้างล่างเป็นน้ำครับ สุดยัง โอ้แรงแรง ได้อยู่ นี่ครับคันหนึ่งดำยังไม่เสร็จเลยคันหนึ่งมาแล้ว เดี๋ยวรอก่อนลูกเป๊ะ ดันไม่ทันแล้ว ปลาตุงขี้แตกแล้ว หน้าดินสวยมากครับ ที่เทค่อนข้างที่จะแคบก็เลยดันไม่ทันครับ รอก่อนลูกเป๊ะ ใจร่มๆใจเย็นๆ <laughs> โชเฟอร์รถไถนี่ หน้าดำคร่ำเครียดแล้ว อ่ะเซ็กผมเซอร์ครับ โอ้ โอ้ แรงไม่ได้ครับ ถอยเยอะเกินนี่ต้องลากออกนะ <laughs> นี่ครับเราใส่ดินกันประมาณนี้เลยครับ มาตรฐานอยู่แล้วครับทีมงานหกล้อดัมกรีน คลัตช์เดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำครับคันนี้ ปรึกษาช่างมาสองสามช่างบอกน่าจะเป็นที่ สปริงจานกดครับ มันล้า เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูง โอ้ย หน้าดำหน้าแดงแล้ว ป๋าตุง เราจะเทไปถึงนู่นเลยครับ ระดับก็จะประมาณนี้ครับ เทจนกว่าจะเต็มครับ อ่ะผ่านแล้วครับป๋าเหนียว โอ้เร็วมากครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวโบกรถก่อน
ดูนี้ก่อนถอยอัดอัดอัด
นั่นแหละนั่นแหละ โอเคครับสวัสดีครับ